ท่านนันทนาซึ่งได้แสดงความประสงค์ หารือลำดับที่หนึ่งเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา ขอปรึกษาหารือเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลนางแรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนที่ทำมาหากินกันมาอย่างสุจริตเมื่อครั้งบรรพบุรุษแต่ถูกทางราชการประกาศให้เป็นพื้นที่ปฏิรูปที่ดินของรัฐ สไลด์ต่อไปค่ะหมู่บ้านนางแลในก่อตั้งขึ้นก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีหลักฐานการตั้งหมู่บ้านและการครอบครองที่ดินโดยตรวจสอบได้จากทะเบียนราษฎร์ของทางราชการและภาพถ่ายทางอากาศของกรมแผนที่ทหารต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลมีมติให้กันพื้นที่บางส่วนของจังหวัดเชียงรายเป็นป่าไม้ของชาติซึ่งนำไปสู่การจำแนกพื้นที่ป่าดอยนางแลป่าดอนยาวและป่าดอยพระบาทเป็นเขตป่าไม้ถาวรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม มติรัฐบาลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีเอกสารครอบครองที่ดินหรือสคหนึ่งสามารถขอออกโฉนดได้ขอสไลด์ต่อไปค่ะ แต่ชาวบ้านจำนวนมากไม่ได้เก็บสคหนึ่งไว้ จำนวนมากที่ไม่ได้ดำเนินการขอสคหนึ่งด้วยไม่ทราบเงื่อนไขของทางราชการส่งผลให้ไม่มีหลักฐานที่สามารถยืนยันสิทธิ์ได้ทำให้ชาวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนถูกประกาศให้อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ พื้นที่แปลงที่ห้าซึ่งมีขนาด สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ถูกส่งมอบให้กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.แม้ว่าชาวบ้านจะถูกจัดให้อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินแต่ก็ไม่ประสงค์รับสิทธิ์สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง เพราะพวกเขามีหลักฐานว่าได้ครอบครองที่ดินเหล่านี้มาก่อนที่รัฐจะประกาศให้เป็นพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน ชาวบ้านจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์หรือใช้ที่ดินเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้จึงได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆหลายแห่งแต่ไม่เป็นผลขอสไลด์ต่อไปค่ะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมษายนปีเดียวกันสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้แนะนำให้ชาวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนยื่นขอรับการจัดที่ดินตามกฎหมาย ยี่สิบ พฤษภาคมปีเดียวกันชาวบ้านได้รวบรวมรายชื่อและยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.ผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงรายเพื่อขอให้พิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินจากปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดขอยื่นข้อเรียกร้องไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติให้เร่งนำที่ดินของชาวบ้าน หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนของหมู่บ้านนางแลในหมู่ที่ เจ็ด และ สิบเจ็ด เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์โดยเร่งด่วนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อประชาชนผู้ครอบครองที่ดินแห่งนี้มาแต่ครั้งบรรพบุรุษชาวบ้านนางแลในรอคอยคอทชมาเนิ่นนานแล้วยิ่งช้าความเดือดร้อนก็ยิ่งมากขึ้นขอฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมขอบคุณค่ะ